วันนี้ขออนุญาตพาชมนะครับ รถสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวนะครับ เป็น X Series นะครับ คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท วันนี้เราจัดโปรให้ชมนะว่ารถเรามีแต่งอะไรบ้างก็คือดาวที่ ห้าหมื่นห้าพัน พร้อมทุกอย่างตามนี้ครับ ก็คือเอ่อมีแม็กซิ่งพร้อมโหลดนะครับ แล้วก็มี ท่อซิ่งนะครับ ออกปลายไดพร้อมนะครับ แล้วก็จะมีดิฟฟี่นะครับแล้วก็จะมีกรอบป้ายนะครับ ตัวนี้คือเราจัดทรงสวยแบบนี้เลยนะครับ มาชมนะครับว่าตัวรถมีอะไรบ้างครับสำหรับ X Series หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะครับ ก็คือมีชุดแต่งนะครับตั้งแต่ตัวนี้ครับสเกิร์ตจากโรงงานมาเลยนะครับครับ นี่ฮะได้หน้าได้หลังนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อมีเอ่อคาดนะครับ ตัวนี้มีคาดให้พร้อมตัวนี้เลยนะครับแล้วกระจังหน้าดำ glossy black นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์อีซูซุตัวนี้เป็นสีแดงนะครับนี้เลย มาดูด้านข้างของตัวรถ X Series นะครับ ซึ่งเราตัวนี้เราก็จัดโหลดนะครับ หน้าหลังเท่ากันก็คือสเต็ปหน้าหนึ่งแล้วก็หลังสามนะครับ เอ่อนะครับตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ครับเราเอ่อใส่แม็กของตัว N ไฟว์ เอส อี นะครับก็เป็นของ เอ็ม เค Sport นะครับ เป็นนี้แม็กแม็กเบานะครับ ตัวนี้รับกันให้สิบปีนะครับ โครงสร้างนะครับถ้าลูกค้าใช้หรือว่าอะไรเสียหายเราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ แล้วก็ทำตัวนี้คู่กับยางนะครับ sumaxx นะครับ สองห้าห้าห้าสิบ ขอบสิบแปดนะครับ แล้วก็จัดน็อตล้อนะครับ สีแดงดุมล้อแดงนะครับ แล้วก็จะมีครอบเบรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ เงางามมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีดิสเบรกนะครับ จากโรงงานแบบนี้เลยก็คือเบรกนุ่มแล้วก็หนึบนะครับ จัดหน้าหนึ่งหลังสาม คุณลูกค้ามองดูนะครับ ตัวนี้หน้าหลังจะ ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ช่างแนะนำแบบนี้มาก็เลยว่าเออลูกค้าแบบแบบนี้เลยครับ มาดูตัวรถนะครับ ตัวนี้ที่แก้มจะมีสัญลักษณ์ X Series นะครับ แดงดำนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนแบบนี้เลยนะครับ กระจกข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะครับ ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้านะครับถึงซุ้มล้อหลังเลยนะครับนี่ครับ นี้เลยครับ จัดให้พาชมภายในซะหน่อยนะครับเจ้า X Series คันนี้นะครับก็ภายในก็จะเน้นสี แดงดำนะครับตัวนี้ครับนะครับ ตาม Glossy Black นะครับแล้วก็เบาะก็ แดงดำเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็คอนโซลนะครับก็เป็นสีดำนะครับเฉดสีไล่เฉดสีแดงดำสัญลักษณ์ตัว X นะครับตัวนี้ครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทรถหน่อยนะครับจะพาชมเอาดิฟฟี่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ เมื่อสตาร์ทติดปุ๊บดิฟฟี่ก็คือต้องสตาร์ทถึงจะติดนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่เลยครับ มีทั้งหมดเกวัตหกตัวนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาที่ต่อนะครับก็คือด้านนี้นะครับ ตัวกระบะตัวนี้เป็นข้อต่อนะครับมีฝาถังน้ำมันให้พร้อมตัวนี้ครับสามารถคุณลูกค้าเนี่ยเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ บี สิบ แล้วก็ บี เจ็ด นะครับได้หมดเลยนะครับ มาดูด้านล้อหลังนะครับตัวนี้เราก็จัดโหลดนะครับมาลงสเต็ปสามนิ้วนะครับก็คือหน้าหลังก็คือใกล้เคียงกันนะครับ ก็ดูแม็กนะครับของตัวนี้หน้าหน้าเก้าครึ่งนะครับตัวนี้ครับ ออฟหน้าเก้าครึ่งแม็กตัวหลังจะเป็นสิบครึ่งนะครับออฟลึกหน่อยนะครับ N ไฟว์ เอส อี ของ เอ็ม เค Sport นะครับ ตัวนี้เลยครับก็ถือว่างามนะครับ แล้วก็มาพาชมนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับ นี่เลยครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้ครับ Duo นะครับตัวนี้เลย แล้วก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้คุณลูกค้าพร้อมสำหรับ ตัว X Series ตัวนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับ จนถึงท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะมีขาวนะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้จะเป็น ลายแคปบ้านะครับเดินได้สีแดงนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ กรอบป้ายของไทเทของกิจเลสซิ่งนะครับ นี่เลยครับ ครับแล้วก็มาดูที่ฝาท้ายนะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ มือจับแล้วก็มีกล้องหลังพร้อม สัญลักษณ์ X Series นะครับ เดี๋ยวจะพาชมท่อนะครับของกิจเลสซิ่งนะครับตัวนี้ครับผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็แต่งนะครับท่อด้วยนะครับเป็นให้ด้วยนะครับก็คือเป็นท่อของ Kit-Racing นะครับ ก็มาชมด้านข้างนะครับก็จะมีสเกิร์ตนี่ครับถือว่าเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี้เลยครับ ก็แม็กก็สวยงามมากครับ ด้านหลังก็จะดูออฟจะเยอะหน่อยก็คือออฟลึกนะครับ ก็เป็นตัวนี้กับกว้าง สิบ นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ N ไฟว์ เอส อี นะครับ ซึ่งได้รับความนิยม ครับ แล้วก็พาชม ด้านในรถหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ ภายในนะครับ ดูเบาะตอนสองก่อนก็ได้ครับ สำหรับตัวนี้ก็คือภายในด้านหลังก็คือกว้างนะครับ นั่งสบาย แผงข้างจะเป็นแบบนี้เลยครับดำ glossy black สลับแดงนะครับ ก็ดูสวยงาม เบาะก็จะเป็นสีแดงดำอย่างนี้เลยนะครับ กว้างแล้วก็นั่งสบาย คอนโซลกลางก็จะมีที่ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ชาร์จมือถือได้นะครับ นี่ครับ หลังคาก็จะเป็นสีดำทั้งหมดครับ โทนดำแดงนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ แผงข้างตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นผ้านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้พักแขนจะเป็นดำเงานะครับ แล้วก็สลับแดงดำครับ คอนโซลสีดำนะครับ นี่ครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ เอ่ออีซูสีแดงนะครับ ตัวนี้เรือนไมล์ก็จะเน้นดำแดงนะครับผม ก็มีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ ตัวนี้เลย X Series นะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้จอนะครับ รุ่นนี้ครับจะได้จอ เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ มือถือได้แล้วก็บลูทูธได้นะครับ เกียร์เวลา หก speed นะครับ นี่ครับ ก็ดีไซน์มาใหม่หมดสำหรับ X Series คันนี้นะครับ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นดำแดงแล้วก็มีสัญลักษณ์ X นะครับ ที่ ที่พิงศีรษะนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่เลยครับ ก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ แบบสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แต่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีล้อแม็ก จัดทรงนะครับ มีท่อนะครับ แล้วก็มีกรอบป้ายของ Kit-Racing ท่อ Kit-Racing นะครับ แม็กนี่ก็เลือกได้นะครับ ถ้าไม่ชอบแบบอื่นก็เลือกได้นะครับแบบนี้เลย ก็สนใจนะครับ โปรพิเศษนะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ONLINE นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ONLINE หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ